สวัสดีครับนี่เราถึงพัทยาแล้วนะครับ
ทุกคนขับมาตาม GPS ได้เลยนะครับเซเรโนเทลอยู่พัทยาซอย 10 ขับเข้ามาในซอยอีกไม่เกิน 100 เมตร อยู่ซ้ายมือครับ โรงแรมนี้จะอยู่ฝั่งชายทะเลนะครับ หรืออยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลพัทยานั่นเองครับ ซอยมันจะแคบหน่อยนะครับทุกคนขับระวังระวังคนหน่อยครับเขาไม่ค่อยหลบกันนะลุงพลก็งงเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ในซอยซ้ายขวานี้ก็จะมีโรงแรมอยู่หลายโรงแรมเลยนะครับ ลุงพลมาเที่ยวพัทยา 2 วัน 1 คืนครั้งนี้ ตั้งโจทย์ไว้คือ ห้องต้องเป็นซีวิว มีสระน้ำวิวทะเล โซนกินข้าวมื้อเช้าต้องเป็นวิวทะเล ซึ่งทั้งหมดนี้งบต้องไม่เกิน 2,000 บาท ลุงพลหาไปหามาก็มาจบที่โรงแรมเซเรโนเทลเนี่ยแหละครับ ในคืนละ 1,900 บาท ตามโจทย์ที่ลุงพลตั้งไว้ทุกข้อเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ที่นี่เช็คอินบ่าย2เช็คเอาท์เที่ยง ที่ลุงพลมาเนี่ยตอนเที่ยงครึ่งนะครับ แต่โชคดีมากครับ มาถึงก็สามารถขึ้นห้องได้เลยครับ ถือว่าโชคดีมากครับ จะได้ไม่ต้องรอบ่าย2ครับ เลยป้ายซีมีนี้ไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับนะครับ ป้ายอยู่ด้านบนเซเรโนเทลเนี่ยแหละครับผมเลี้ยวลงลานจอดรถชั้นใต้ดินได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายปล่อยไหลลงมาเรื่อยๆ นิดเดียวครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ก็เข้าซองที่จอดรถได้แล้วครับ ลุงพลมาเช็คอินวันอาทิตย์นะครับ ถือว่าลานจอดยังไม่แน่นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ
เมื่อจอดรถเสร็จอย่าเพิ่งยกของลงนะครับ เพราะที่นี่ไม่มีลิฟต์ขึ้นไปล็อบบี้ เราขึ้นมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อน เมื่อเช็คอินเสร็จจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเราขนของครับ บริเวณล็อบบี้ก็จะมีตู้จำหน่ายเครื่องดื่ม ราคาก็มาตรฐานโรงแรมทั่วไปครับ ลุงพลซื้อเป๊ปซี่กระป๋องในราคากระป๋องละ 40 บาทครับ เมื่อเช็คอินเรียบร้อยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงมาช่วยเราขนของไปที่ห้องพักแล้วครับ เดินผ่านเคาน์เตอร์นี้ไปด้านหลังเลี้ยวซ้ายสุดทางก็จะถึงลิฟต์ขึ้นห้องแล้วครับ ที่นี่จะมีทั้งหมด 9 ชั้น ชั้น 9 เป็นสระน้ำลอยฟ้า วิวสวยเลยครับ แต่เดี๋ยวไปดูห้องพักลุงพลก่อนดีกว่าครับ ลุงพลพักอยู่ชั้น 7 นะครับ เป็นห้องซีวิว ราคา 1,900 บาท จะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงพลพาไปชมครับ ออกจากลิฟต์แล้วเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ลุงพลมาเป็นช่วงที่คุณแม่บ้านเขาเก็บห้องพอดีนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่เรียบร้อย ตามในคลิปเลยครับ แต่แป๊บเดียวครับ ลุงพลแค่เข้าไปดูห้องนิดนึง ออกมา ตรงทางเดินก็เรียบร้อยแล้วครับ ถึงแล้วครับห้องพักลุงพล B702 พนักงานเรียบร้อยสุภาพดีครับ นี่ครับห้องก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูโดยรวมกันครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศห้องพักกันครับ ห้องที่เราพักชื่ออะไรนะแม่น้อย
Standard Sea View Room ค่ะ
ราคาห้องคืนละเท่าไหร่ครับ
1,900 บาท
ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรวมกัน ตรงนี้เป็นอะไรคะ
เป็นตู้เย็น
เปิดตู้เย็นสิ นี่ตู้เย็นก็จะมีน้ำกี่ขวดน้องเฟรมดูสิ
สองถ้วย
โอเคไปดูอ่างล้างหน้าครับไป ห้องก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีครับกระทัดรัดดี โอ้น้ำไหลแรงมากโอ้โห นี่ ต่อไปไปดูห้องน้ำน้องเฟรมพาทุกคนดูห้องน้ำก่อนแม่เปิดประตูเลย โอ้ไฟสว่างน้องเฟรมพาทุกคนเข้าไปดูในห้องน้ำหน่อยสิ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ เป็นไง พอดีไหม
พอดี
โอเคไปดูมุมอื่นกันต่อเลย สิ่งอำนวยความสะดวกห้องนี้ก็จะมีแอร์นะทุกคนแล้วก็มีทีวีด้วยเนี่ยครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกนะน้องเฟรม
มีไดร์เป่าผม
แล้วก็มีอันนี้อะไรอันนี้อะไร กระติกอะไร กระติกน้ำร้อน
น้ำร้อน
ก็ไปดูเตียงกันต่อครับเตียงก็จะเป็นขนาด5ฟุตนะครับ น้องเฟรมขึ้นไปเลยโอ้โห นุ่มไหม
นุ่มมาก
ทุกคนแล้วห้องนี้มันเป็นห้อง sea view ด้วยนะเห็นทะเลพัทยาด้วยครับเปิดโชว์หน่อยสิมันเป็น sea view ยังไงนี่
นู่นมองเห็นเรือด้วยนะ
โอ้โห
โยเรือเต็มไปหมดเลย
โน่นใช่ ก็สวยงามนะทุกคนนี่มุมนี้แล้วใช่ไหมครับมีอีกมุมหนึ่งครับเปิดเลยนี่ว้าวนี่ครับโอ้มุมนี้ก็สวยนะน้องเฟรมสวยไหม
สวย
โอ้เห็นแหลมมอริไฮด้วยแม่
มองเห็นทุกมุมเลย
และนี่คือโดยรวมของห้อง Standard Sea View ราคา 1,900 บาท
ไปครับทุกคนเดี๋ยวลำดับต่อไปลุงพลพาไปชมงานว่าวนานาชาติประจำปีที่ชายหาดพัทยากันครับ มุมนี้จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมเซเรโนเทลพัทยานะครับเดินไปอีกนิดนึงข้ามถนนก็จะเป็นชายหาดพัทยาแล้วครับไปครับ
ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศงานว่าวพัทยา 2568 นะครับนี่ นี่ดูทุกคนข้างหลังเราสวยมากว้าวตัวอะไรไม่รู้น้องเฟรมรู้ไหมตัวอะไร ไปต่อเลยครับมีหลายตัวเลยทุกคนไป เพียบเลยแม่ จับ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  <laughs> ว่าวมีเยอะหลายแบบมากเลยครับทุกคน ดูสิครับ เต็มชายหาดพัทยาไปหมดเลย นู่นน้องเฟรมปลาฉลามก็มีปลาวาฬก็มีดูนี่ นี่บนหัวพ่อนี่ปลาวาฬ ปลาวาฬหรือปลาโลมาเนี่ยน้องเฟรม ใหญ่มาก อู้ยดูสิ ทุกคนตัวมันใหญ่มากเนี่ยปลาวาฬตัวเนี้ยตัวเต็มจอเลย มาครับตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวที่จะไปเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่มีสระว่ายน้ำอยู่บนดาดฟ้าเลยครับวิวสวยมากครับไปเดี๋ยวไปชมกัน ทุกคนครับสระว่ายน้ำจะอยู่ชั้น9นะครับเราพักอยู่ชั้น7จริงๆมันจะมีบันไดเดินขึ้นไปด้วยนะครับแต่เมื่อยขาแล้วครับไปดูว่าวประจำปี2518มาที่หน้าเซ็นทรัลพัทยาครับลิฟต์มาแล้วครับไป ขึ้นลิฟต์กันกดชั้น9เลยลูก โอเค กดปิดอีกทีนึงโอ้ลิฟต์จะช้าหน่อยนะ ชั้น9แล้วครับไปเลยนี่ สระน้ำนะครับจะเปิดตอน8โมงปิด2ทุ่มนะทุกคน
สระว่ายน้ำจะขึ้นได้2ฝั่ง ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือสระจะลึกประมาณ1เมตร50 เซนขอบสระด้านในจะเป็นแบบไต่ระดับ เด็กสามารถนั่งเล่นได้ ฝั่งนี้วิวมหาสมุทรเป็นแหลมมารีไฮ ฝั่งขวามือจะสามารถชมความสวยงามของชายหาดพัทยาได้แบบพาโนรามาวิว สระน้ำฝั่งขวามือจะลึกประมาณ1เมตร30 เซนจะไม่มีขั้นบันไดแบบสระน้ำฝั่งซ้ายมือ ณ เวลานี้5โมง20 นาทีที่สระน้ำชั้น 9 โรงแรมเซเรโนเทลพัทยา พระอาทิตย์กำลังลาลับฟ้าที่ชายหาดพัทยา ถือเป็นบรรยากาศที่สวยมากครับลุงพลแพนขวามาให้ดูนี้ด้านหน้าตรงนั้นก็คือโรงแรมฮิลตันพัทยานั่นเองครับทุกคน ก่อนลงเล่นน้ำลุงพลพามาชมห้องล้างตัวก่อนนะครับ อยู่ทางขึ้นฝั่งขวาของสระน้ำครับ ด้านในซ้ายมือนี้จะเป็นห้องชักโครกนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นห้องปัสสาวะของท่านสุภาพบุรุษนั่นเองครับ
ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดล้างตัวนั่นเอง
ได้เวลาเล่นน้ำแล้วครับทุกคนน้องเฟรมรอไม่ไหวแล้วครับ
มาอย่างนี้นะลูก1 2 3
บนสระว่ายน้ำชั้น 9 นี้ถ่ายรูปสวยทุกมุมนะครับทุกคน ใครมาเที่ยวเซเรโนเทล ที่นี่นะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยครับ มุมสวยครับ ยิ่งเป็นมุมโรงแรมฮิลตันมุมนั้นยิ่งสวยเลยครับ
มาได้มาได้มาได้ แน่ โอเค โอเคตีมือพ่อหน่อย นั่นแน่1 2 3โดดเลย ตีมือพ่อหน่อย <laughs> โอเคลูกโอเค ทุกคนไอ้โรงแรมเซเรโนเทลเนี่ยหากินง่ายมากนะครับลงมาจากโรงแรมนิดเดียวก็ ถึงเซ็นทรัลแล้วทุกคนที่สำคัญ มันจะใกล้ร้านอาหารตรงนี้ครับ แม่ศรีเรือนเนี่ยครับ สรุปมื้อนี้ลุงพลแม่น้อยน้องเฟรมก็ฝากท้องไว้กับแม่ศรีเรือนนะครับไป บรรยากาศ ทุ่ม 50 นาทีครับเดี๋ยวไปกินมื้อค่ำกันครับผม กับร้านแม่ศรีเรือนพัทยาครับ ลุงพลจองไว้3ที่นะครับป่ะเข้าไปด้านในเลยบรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ครับ เราก็ได้ที่นั่งแล้วครับนี่ เมนูนี่ครับเมนูราคาก็ทั่วไปนะทุกคนนะครับ
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ก็มีทั้งของทอด ของต้มนะครับของยำมีหมดครับขนมก็มีนะทุกคนลุงพล เนี่ยครับ เมนูก็ ราคาทั่วไปนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ ของที่น้องเฟรมชอบเลยใช่ไหม นะครับก็75เฟรนช์ฟราย65นักเก็ต69 ประมาณ
มีข้างหลังด้วย
ข้างหลังก็พวกเครื่องดื่มนะครับ
นาพอน้ำปัน
ใช่ มาโอเคครับกับข้าวมาแล้วครับขนาดคนเยอะก็รอไม่นานนะร้านนี้โอเคเลยครับกับข้าวที่สั่ง มีไม่เยอะนะเพราะลุงพลแม่น้องน้องเฟรมเนี่ยกินข้าวกันไม่ค่อยเยอะครับก็จะมี ไก่ชุบแป้งทอดครับอันนี้ยำอะไรนะแม่
ยำทูน่า
ยำทูน่านะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะครับ แล้วก็ข้าวผัดทะเล ก็กินกันประมาณเท่านี้ครับมากินข้าวกันครับทุกคนนี่
ไก่กรอบอร่อย้มาก
โอ น่ากินมาก โอ้แซ่บเลย กินเยอะๆลูก
ไก่กรอบมาก
แซ่บอีหลี
ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากแม่ศรีเรือนแล้วนะครับ อิ่มแล้วครับผม ก็ถือว่า
แป้
นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อิ่มแป้เลยอิ่มไหมลูก
อิ่มแป้เลย
อิ่มแป้ไหมโอเค
แน่น หนูยิงไปถึงดาวปะ
ถึง
เฮ้ย เฮ้ยเขายิงไฟไปถึงดาวเลย ดูนู่น ว้าว
ไปไกลมาก
ไกลมาก
ทุกคนครับ และนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนของเซเรโนเทลพัทยาครับนี่ ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาอยู่บนห้องแล้วนะครับนี่
แครอทกินนะ
ตอนนี้สองสาวก็กำลังนั่ง กินขนมกันอยู่ครับ
กินแครอท
กินแครอทครับส่วนคุณแม่
เป็นกระต่ายเลย
เป็นกระต่ายอะ
กินอะไรเนี่ย
กินผักกินมะเขือเทศ
โอ้โห พร้อมกับชมวิว ชายหาดพัทยาไปในตัวนะครับ โอ้โห อย่างฟิน
กินลมชมวิว
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้พวกเราก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปกินมื้อเช้ากัน Good morning ครับทุกคน เช้าวันที่ 2สำหรับพวกเราแล้วนะครับ ที่เซเรโนเทลพัทยาครับไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศทะเลพัทยายามเช้ากันครับ นี่ครับ มาครับทุกคนกินข้าวมื้อเช้าด้วยกันครับ และนี่คือบรรยากาศมื้อเช้าของพวกเรานะครับที่เซเรโนเทลพัทยาครับนี่น่ากินมากเลยครับ
เต็มมากเยอะมากเพียบเลย
ดูบรรยากาศ ใช่ อร่อยไหมน้องเฟรม
อร่อยเจอ
ใช่ นู่นส่วนตรงนู้นก็คือแหลมบริหายพัทยานะครับนี่
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน 2 วัน 1 คืนที่เซเรโนเทลพัทยาของพวกเรา สำหรับลุงพล แม่น้อย และน้องเฟรมชอบที่นี่มากครับ มีโอกาสครั้งหน้ากลับมาเที่ยวที่นี่อีกแน่นอนครับ
เตรียมตัวเก็บของเช็คเอาท์แล้วครับผมนี่ครับ ตอนนี้แม่น้อยก็กำลัง แต่งสวยให้น้องเฟรมอยู่นะครับ เล่นน้ำซะแหล่อีปี้เลยไหนมาดูหน้าสิลูกโอ้โหแต่ก็สนุกดีเนาะ ไหนดูคุณแม่สิ วายน่ากลัวเว้ย
โอเคครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับ และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม ช่องพาลูกสาวเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย